สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Minecraft พี อี เป็น part ที่เก้าใช่ไหม part ที่เก้า วันนี้จะมาต่อกัน วันนี้เราจะไปนรกสักแป๊บหนึ่ง และกลับมาทำฟาร์มกันต่อ ปะ ผมเตรียมของมาแล้ว งั้นทำฟาร์มก่อนไปนรกกันดีกว่า นี่ผมเตรียมพื้นที่ไว้ เริ่มจากการทำฟาร์มง่ายๆกันก่อน ปลูกข้าว เพราะตอนนี้ละข้าวเรา แทบจะไม่มีเลย มา เดี๋ยวเราจะไปนรกกัน แต่ขอปลูกข้าวอ่ะ เดี๋ยวข้างหน้า เราจะ ทำฟาร์มสัตว์กัน ตอนนี้ยังไม่มี ฟาร์มสัตว์ที่เป็นเรื่องเป็นราวเลย แค่นี้ก็พอแล้วนะ อันนี้ผมปลูกไผ่เพิ่ม แล้วก็วันนี้ผมที่ผมจะไปนรกผม enchant เออ เขาเรียกว่าธนูมาด้วย power สอง เพื่อสำหรับโจมตีกับปากกาเฮอร์อ้อผมลืมไปอย่างหนึ่ง เราจะมาทำ ที่ตีเหล็กกัน Anvil วางข้างนอกนะ อืม ข้างๆไง เราต้องไปเอา หนังสือมา enchant ต้องใช้หนังสือนะครับ ใช้หนังสือ สักสี่เล่มพอ พอตอนนี้เลเวลผมก็เริ่มน้อยแล้ว ต้องหาเลเวลเพิ่ม อ๋อลืมไปลืมไป ต้อง enchant หนังสือกัน เอาอันนี้แล้วกัน เอานี้ สุดท้าย เอานี้ ไม่ได้ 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 ไม่ใช่ ไม่ได้ ลองอย่างอื่น อืม อ๋อ ลองเป็นพวกชุดเกราะดู อ่า ร้อย โอ้เอามาเก็บ ไม่มีไหนทำไมก็ไม่เป็นไร เอาละใส่กันครบเซต อืม ขวาน อืม ที่กดไม่ได้ ธนูไม่ได้ ดาบล่ะ อ๋อได้ เอาละอันนี้ผมจัดเต็มเพื่อ ลุยกับนรกโดยเฉพาะเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวนี่เป็น part ที่เก้า อีกหก อีกหก part เราจะจบกันนะ อู้ใช่เร็วจัง อีกหก part เราจะจบกันทั้งหมด มีทั้งหมดสิบห้า part ก็ ก็ไม่อยากทำเยอะ ผมเบื่อแกะ เนี่ยดูมันเป็นอะไรไม่รู้ครับแกะนรกหรือเปล่า แย่แล้วสิ ผมไม่ได้เอา cobblestone มา ไม่เป็นไรเราวันนี้เราไม่ได้มาเออ ที่แบบว่าเออ มาตะลุยนรกนะครับ ผมมาหาแร่ควอตซ์ นี่นะครับ ที่ผมบอกจะมาเก็บเลเวล ดาบหิน ดาบหินนี่ผม enchant ได้เออตีแล้วติดไฟนะ โอ้โห เลเวลน้อยมาก นี่แหละแหล่งชั้นเลเวลชั้นดี อ่าเลเวลสิบสองอะ เลเวลขึ้นเร็วมาก อ่ะหมดละ ไปที่ตรงอื่นบ้าง อู้มานรกนี่เราต้องระวังตัวแบบสุดๆ เพราะงี้ผมถึงจัดเต็ม กับการมานรกเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆ เพราะไปเร็วไม่ได้ นี่ผมต้องทดสอบกัน ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ ยังไม่ถึงตรงเราอ่ะ แต่ตรงนี้น่าจะถึงแล้ว ลองขุดก่อน อ๋อยังนะครับยัง ก็ขุดกันให้หมดเลยถ้าเกิดยัง อ่า ตรงนี้หมดแล้ว ไปกันต่อครับ ไปยาวๆครับ part นี้ ช่องว่างโอ้ตรงนี้ผมลืมไปตรงนี้ไม่ได้ อีต้องเดินช้า ผมเกลียดนรกอะ เนี่ย ไป ตรงนี้มา เดี๋ยว part หน้าเราจะไปจะงอยตรงนู้นกัน มีแร่ควอส ผมไม่อยากไปทางนี้อะเราอะ อุ๊ย ข้างบน soul sand ครับ ต้องใช้ครับ เขาบอกเรา soul sand นี่หายาก ที่จริงปกติมันก็หาง่ายนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยมีปะ เอาไปสักนิดนึง ไปเยอะๆก็ได้ แล้วมันจะทำให้เดินช้า พวกเอ่อเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ก็ชอบใช้กันนะ คือเป็นแบบฝึกด่านนะ แต่เราจะเดินอืดมากครับ แล้วยิ่งมีลาวานี่โห โห คือแบบ โหดร้ายมาก ไม่ได้โหดร้ายหรอก คือแต่มันยากตรงที่มันทำให้เดินช้านิดนึง เอ้า กลับบ้าน ไปกลับกันเลย เรามาเอาแค่นี้นะครับ โอ้ ฝนตก เก็บของแล้วเข้านอนกันได้ด่วน ปะ อ่าถึงมาแล้ว ฝนจะตกพอดีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก อืม ดูข้าวสิ ตรงโน้นด้วย โอ้โห ข้าวโตแล้ว อืม เดี๋ยวไม้จะหมดแล้ว เออ ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ไม่ไม้ แต่ว่าผมตัดฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้ไว้งามๆ ให้ดูดี แต่มันดูรกนะ มันดูรกอะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นสักตัดสักต้น เอาแค่ต้นนี้พอ โอ้ขวานที่เอนชาร์จแล้วตัดอย่างเร็วอะ งั้นขออีกสักต้น เอาแค่ต้นนี้พอ วูดซีด ปะ แล้วก็รอให้เออ ไอ้นี่ sapling ตก หมายถึงเออ ต้นอ่อนนะครับ ที่เป็นต้นไม้ เก็บป้ายเก็บป้าย ครั้งนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ธนู อืม ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้น part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ อืมเป็นแค่การทำฟาร์มกับไปนรกสักนิดนึง ถ้ายังไง คลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และแชร์วิดีโอนี้ด้วย บ๊ายบาย